เหนือมีหมอกควันแต่ว่าภาคใต้ยังคงเจอสถานการณ์น้ำท่วมกันอยู่โดยเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีล่าสุดชาวบ้านบอกว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยบางรายเนี่ยบ้านเขาอยู่ลึกค่ะ
ครับ
หน่วยงานเข้าไปไม่ถึงตอนนี้อาหารเริ่มขาดแคลนแล้วนะคะไม่มีข้าวจะกินแล้วโดยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีตอนนี้ท่วมเข้ามาเป็นวันที่สี่ติดต่อกันเนื่องจากมีน้ำค่ะในจังหวัดนราธิวาสรวมถึงจังหวัดยะลาไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นภาพก็เลยจะเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นคือน้ำมันไหลเข้าท่วมหมู่บ้านแล้วก็ท่วมบ้านเรือนของราษฎรที่ติดอยู่กับแม่น้ำทั้งสองสายคือคนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบกันอยู่แล้วและไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงเลยนะคะ
อืมมีแต่จะขยายกว้างครับ
มีแต่จะขยายเพิ่มขึ้นแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่สองบ้านจางาและหมู่สองบ้านยือโมะตำบลปะกาฮารังจังหวัดปัตตานีค่ะผู้สื่อข่าวของเรานั่งเรือไปเลยเจอคุณยายคนหนึ่งนั่งอยู่ในบ้านเห็นไหมคะคุณยายชื่อว่าแม่แยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ผู้สื่อข่าวเข้าไปถามว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างยายตอบกลับมาบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้ไม่มีอาหารที่จะกินข้าวแล้วพาไปดูเข้าไปในบ้านด้วยนะคะ
อืม
หน่วยงานไหนยังไม่มาช่วยเลยคุณยายบอกในบ้านเนี่ยอีกนิดเดียวนะขนาดบ้านคุณยายยกสูงแล้วนะคะน้ำมันจะเข้าบ้านแล้ว
เนี่ยไงปิ่มเลยอ่ะ
เนี่ยปริ่มแล้วอันนี้หลังหลังบ้านนะคะคุณยายบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าแนวโน้มของน้ำมันยังไม่ลดลงน้ำมันต้องท่วมบ้านแน่เลยสิ่งที่คุณยายอยากได้เชื่อไหมคะว่าอยากได้พวกถุงยางชีพอยากได้พวกอาหารการกินเพราะว่าตอนนี้ก็คือประทังชีวิตจากอาหารที่เหลืออยู่อะค่ะ
นี่ดูโต๊ะแมะโต๊ะแมะแกเปิดให้ดูอ่ะข้าวที่เหลือแกต้องเก็บเอาไว้นะเพราะว่าใช้โหกินประหยัดมาก
เนี่ย ใช่ ใช่ค่ะ นี่ ตู้เย็นถ้าดูแบบนี้เหลือได้อีกกี่วันน่ะ
แทบจะไม่มีอะไรละอ่า
สองวันสามวันก็หมดแล้วนะคะดังนั้นขอหน่อยพวกอาหารการกินพวกถุงยางชีพและที่อยากได้มากที่สุดคือแคร่ค่ะ พวกโต๊ะแคร่ไม้ไผ่เนี่ยแหละจะเอามาเพื่อเอามาวางในบ้านแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าพวกทีวีหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้ที่ว่ามันโดนน้ำแล้วมันจะพังเสียหายเนี่ยเขาจะได้เอามาวางไว้บนแคร่มันจะได้ไม่พังเสียหายนะคะโดยผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองชื่อว่านายเปาซีค่ะบอกเหมือนกันว่าชาวบ้านที่นี่ได้รับผลกระทบประมาณห้าสิบหลังคาเรือนยังไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือเหมือนกันและต้องการแคร่เพื่อที่จะเอามายกของมีค่าไว้บนที่สูงอยากให้หน่วยงานเข้ามาดูในพื้นที่จริงๆว่าอยู่แบบนี้มันลำบากและไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อืม อืม
อย่างโมคนเนี้ยโย ต้องการอยากได้แค่ไว้ยกของตั้งไว้ที่สูงอ่ะเผื่อว่าน้ำมันท่วมขึ้นอีก ก็ยังไม่ได้อีกอ่ะ แต่ที่แน่ๆดูไม่มีอะไรในหมู่บ้านนะของกินอะไร เนี่ย มีบ้านประมาณห้าสิบหลังคาเรือน ยังไม่ได้ของจากอะไรสักอย่างเลย ที่จริงผมอยากให้ ไม่ว่าหน่วยงานไหนที่เข้ามาผมอยากให้เข้ามาถึงในพื้นที่จริงๆเนี่ย จะได้รู้ว่าเออตรงนี้ลำบากจริงๆยังไง บางที ถ้าเกิดว่าฟังจากคนเขาพูดมันไม่เท่ากับที่เราเข้ามาดูเอง
เนี่ยน้ำในบางจุดสูงสองเมตรนะคะ แล้วชาวบ้านที่มีเรือก็อาจจะออกไปซื้อกับข้าวกับปลาได้
ครับ
แต่ชาวบ้านที่ไม่มีเรือล่ะสิคะ
ฮะบังก็บอกเนี่ยว่าหน่วยงานผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาในพื้นที่จริงเนี่ยแต่ว่าเข้ามาลึกๆอ่ะ
ก็ต้องอยู่แต่บ้านอ่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าอาหารมันเข้าไปไม่